สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ต่อจากคลิปที่ผ่านมาครับได้ยินใบบุญของเราโอ้โหอาการคึกมากกว่านี้คึกเป็นพิเศษ นี่ครับดูครับโอ้โหแม่ก็ทำความสะอาดใบบุญก็เล่นซะ โอ้โหดูสิโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่ทำงานหนูเล่นอ่ะแม่ทำงานหนูเล่นอ่ะโอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหดูครับ ถูกอกถูกใจมาก โอ้ล้ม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 โอ้ย ดูครับ ความสนของใบบุญ ไม่มีขีดจำกัด กี่เดือนผ่านมากี่วันผ่านมาใบบุญชอบเป็นบอลเหมือนเดิมครับดูครับ อันนี้คือลูกที่สองครับลูกแรกแตกไปแล้วใน อี พี หนึ่งนะครับโอ้โหดูครับ ดูครับ <laughs> ใบบุญดูครับดูครับ ออกไปแล้วแม่ลูกบอลออกแล้ว เอาให้ลูกหน่อยเร็ว ลูกบอลออกแล้วแม่หมวยลูกบอลออกแล้วเอาให้หนูหน่อยเร็วแม่เร็วแม่ลูกบอลออกแล้วแม่ แม่มาตามแม่หมวยไปเอาลูกบอลให้ โอ้โหเล่นเหนื่อยแล้วพักผ่อนก่อน อะไรเหมือนอะไรมีอะไรลูกมีอะไรลูก โอ้มาหาพ่อมีอะไรลูก หิวอะไรอีกินเมื่อกี้เองนี่ ดูครับมา มายืนอ้อนพ่ออ้อนอะไรอีกไหมพ่อดูสิอู้หาวเยอะเลยหาวเยอะแยะเลยหาวเยอะมากเลยไหมพ่อดูให้ มายืนขวางกล้ำเลยมายืนขวางกล้องเลย เหมือนมายืนขวางกล้องเลย ขัดลำเลย ยืนไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายไม่ยอมไม่เหมือนไม่ยอมเหมือนไม่ยอมให้ถ่าย นี่ครับ ดูครับพี่น้องไม่ให้ถ่ายครับเดินเดินวางกล้องไว้ไม่ให้ถ่าย ไม่ให้ถ่าย โอ้ย ดูครับ ขวางกล้อง ในบุญของเราก็โอ้โหเต็มที่เลยครับ ลืมทีดิ แม่เตะด้วยแม่เตะด้วยแม่เล่นด้วยแม่เล่นด้วย ชวนแม่เล่นด้วย แม่เหมยเล่นด้วย จ้า หนูกำลังสนุกเลยหนูกำลังสนุกเลยหนูร่าเริงมากเล่นเล่นบอลหนูชอบมาก
ได้กำไรด้วย
มีกำไรข้อมือด้วย ข้อกว้างครับ ความสุขของใบบุญกับแม่เหมย ถอยเตะถอยเตะ จะเอ๋ใบบุญสนุกแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ดูไม่เกตครับ ใบบุญเล่นไม่เกตห่วง ท้องโตมากตอนนี้ครับผม เหนื่อยแล้วมาพักแล้วดูเหนื่อยแล้ว การเล่นของใบบุญนั้นไร้ขีดจำกัด นะครับแล้วก็แม่เหมยแม่เกดดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมระมัดระวังให้ตอนนี้ท้องแม่เกดรู้สึกว่า จะโตขึ้นทุกขณะแล้วนะครับผมใกล้ถึงเวลาเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ นะครับผม ดูครับดูครับใบบุญ สนุกมากนะครับได้เล่นบอล แล้วก็เหนื่อยก็มาหาแม่เกดกับแม่เหมยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณไปยังแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่การติดตามรับชมนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน วันนี้ผมในนามของช่อง PlaiMam Channel ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านครับผมขอมีความสุขความเจริญนี้ขึ้นไปครับท่านใดฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม วันนี้ขอปิดไลฟ์ไปเพียงเท่านี้ครับผมปิด คลิปไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะครับผม ชมแล้วมีความสุขชมและสนุกให้กำลังใจบ้านไร่บุญของเราได้นะครับ นะครับ นะครับ